รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจ้าปี้เป็นคนอะไรเจ้า
เป็นคนทุกที่ครับ
ตลก ซอยถี่ไหมเจ้า
ซอยเตียงสุดฮะซอยเตียงสุดฮะ
ซอยอะไรนะ ไก่นุ่มมาก
มันเลิศฮังเลฮังเลฮังเล
เป็นฮังเลผัด
พูดผิดค่ะ
พริกฮังเลฮังเล
มีอีกนาทีสุดท้ายแล้ว เป๊ะเป๊ะอันนี้เป๊ะ โทษนะแคบหมูไปติดอยู่ตรงนั้นแคบหมูไปติดอยู่ตรงนั้น สวัสดีคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เชียร์ชวนชิม ชิมแข่งแบ่งสุขเจอกันแบบนี้นะคะทุกวันเสาร์ 10 โมงครึ่งทางช่องวัน 31 นั่นเองนะคะรายการของเรานะคะโอ้เดินทางมาถึง EP นี้ EP ที่ 12 กันแล้วนะคะเราไปชิมร้านหลากหลายมากเลยและวันนี้นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งนะคะที่อยู่แถวแถวย่านถนนศรีนครินทร์ตัดเข้ามาซอยลาซานนิดเดียวเจอเลยทันทีกาดมั่วนัวแซ่บนั่นเองคุณผู้ชมคะโอ้โหอาหารเหนือเขาบอกว่าเป็นรสเด็ดแห่งซอยลาซานนี้เลยแขกรับเชิญของเราค่ะก็เจ้ารู้สึกผิดขนาดเดี๋ยวก็เจ้าจะต้องไปหาท่านก่อนท่านจะอยู่หลังประตูนี้เองก็เจ้าท่านจะโกรธกล้าไหม
มาหาใครก็เจ้า
แม่
นี่มันคุ้มของแม่หญิงแห่งเมืองเหนือเจ้า
ตะไบแค่สวยเหลือเกิน
เอามาจากที่เขาห้อยอยู่ตามประตูเจ้า
แล้วใครจะเป็นคนขึ้นไปติด
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
พี่อ๋องสวัสดีค่ะ พี่อ๋องอ๋องค่ะ มาเจอเจ้าของร้านแล้วค่ะพี่อ๋องอ๋องสวัสดีค่ะเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าปี้ขายอาหารเหนือก็เจ้าแต่เจ้าปี้บ่
ใช่
ครับผม
ใจคนเหนือก็เจ้า
บอใจครับ
บ่เจ้าปี้เป็นคนอะไรเจ้า
เป็นคนทุกที่ครับเป็นคนทุกที่ครับ
เป็นคนทุกที่
เป็นคนตุ๊กตี
<laughs> ตลก <laughs> เจ้าปี้รอดมากเลย
จริงๆก็เป็นคนกรุงเทพครับ
เป็นคนกรุงเทพ
ครับผม ตอนแรกที่เราตั้งใจจะเปิดเนี่ยครับเพราะว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนที่เชียงใหม่
จ้า จ้า
เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมี feel good feel ที่ดีเราก็เลยคุยกันว่าเอ้ยเราอยากจะมาทำร้านอาหารเหนือ
อ๋
จ้า
นะครับที่กรุงเทพในสไตล์ที่คนกรุงเทพทานได้ด้วย
อ
ทานได้ง่ายๆ
อ๋อ
ไม่ใช่แต่พูดก็พูดนะเขาทำตามโจทย์เขาเลยนะเพราะอะไร
อะไรนะอะไรนะพี่อ๋องอ๋อง ยังไง
ตั้งแต่ก้าวเข้ามานะ
อ่ะฮะ
ตอนแรกฉันรู้สึกแบบเฮ้ยฉันหงุดหงิดฉันร้อนฉันรู้สึกฉันแบบเบื่อแต่พอก้าวเข้ามารู้สึกแบบเหมือนบ้าน
อ่า อุ๊ย
มันลดมากแล้วคือดูแบบบรรยากาศสบายๆ
แต่จะไม่โฮมก็ไม่ได้นะคุณแต่งตัวเข้ากันเหลือเกินดูสิเส้นตรงนี้ตัดกับตรงนี้แล้วดูตรงนี้
เพราะอะไรรู้ป่ะเชียร์พอเมื่อวานเนี้ยพี่อะลงทุนนะขับรถนะ
ทำไมนะพี่อ๋องอ๋อง ฮะ
จากบ้านแถวแจ้งวัฒนะขอบคุณค่ะ
คุณกา
เมียเจ้าปี้เหรอเจ้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คน เป็นทีมงานครับ
บ่ใจนะเพราะฉันเป็นเมียเจ้าปี้
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เมียเจ้าปี้จะวีจะกินน้ำหน่อยนึง เมื่อกี้เสียงมันคึกๆไปนิดนึงใช่นี่มาดูซิอาหารเหนือในสไตล์ที่คนกรุงเทพทานได้
ครับผม
อะไรบ้างคะคุณปิงคะเชิญแนะนำได้เลย
อย่างแรกนะครับที่ร้านเราที่ขายดีสุดนะครับก็จะเป็นเรื่องเป็นข้าวซอยไก่
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำเงี้ยวนะฮะผม
ซอยถี่ไหมเจ้า
ซอยถี่มากครับ
มากเลยนะเจ้า
ซอยเตียงสุด
ซอยอะไรนะ
ซอยเตียงสุดฮะซอยเตียงสุดฮะ
ต่อจ้ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นลาบคั่วฮะลาบคั่วหมูของทางเหนือ
ดีมากนะ
แล้วก็
ชอบนะ
คือสมมติว่าเราพูดถึงลาบคั่วเนาะเราอาจจะนึกถึงอาหารอีสาน
จ้ะ
แต่ว่าของทางเหนือเนี่ยจะไม่เหมือนกับทางของอีสาน
ต่อเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นฮังเลนะครับแต่ว่าเราด้วยความที่
คุณเจ้าพี่ออกเสียงผิดฮังเลมันต้องออกเสียงถูกต้องมันต้องไง
ยังไงคะพี่อ๋อง
ฮังเลฮังเลฮังเลไหนเจ้าพี่ออกเสียงฮังเล
ฮังเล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 
เอาจริงป้า
มีไม่เหมือนที่คิดเลย
เขาเป็นเจ้าของร้านที่ไม่ถือตัว
ครับผม
เราปลื้มนะ
แล้วเขาตามใจลูกค้าด้วย
ใช่นะอันนี้คือฮังเล
จริงๆอันนี้เป็นฮังเลที่เรามาผัดพริกกระเทียมด้วยคือจริงๆแล้วครับปกติฮังเลเนี่ยมันจะเป็นแกง
มันเป็นแกงแบบเป็นน้ำๆ
มันเป็นแกงสิ
แต่ทีเนี้ยก็คือลูกค้าเนี่ยบางคนก็บอกเอ้ยมันเราก็เลยคิดว่าเราทำยังไงเนี่ยทำให้ลูกค้าทานง่ายขึ้นมีความแซ่บมากขึ้น
จ้ะ
เราก็เกิดมาเป็นฮังเลผัดพริกเกลือครับ
เพราะเอาจริงป่ะเราเวลาเรากินแกงฮังเลอ่ะเราก็ตักแต่เนื้อหมูขึ้นมา
ใช่แล้วก็เสด็จน้ำมัน
ใช่
สุดท้ายนั้นสุดท้าย
อันนี้คือ
ชิ้นๆเลย
อันนี้คือเมนูของร้านครับชื่อว่าหนุ่มสาวชาวสวนเมนูเนี้ครับจะใช้หมูนะฮะแล้วก็ตัว main ingredient เนี่ยเราจะใช้ตัวพริกขี้หนูสวนด้วยเราก็เลยพริกหนุ่มนะฮะแล้วก็มี
พริกขี้หนูสวน
ครับผม
สาวมาไงมาดีๆนะสาวมาไง
มีนารีแดงครับ
นารีแดง
ปรบมือจ้า
ก็เลยเป็นหนุ่มสาวชาวสวนก็คือมีพริกขี้หนูสวนมาแซมด้วย
มา
เอาหลังงั้นเรา
ชิม
ต้องชิมอันนี้ก็คือ
ให้พี่แอลกอฮอล์พี่อ๋องๆก่อนนะคะนี่ปิดแค่นั้นเลยจบละเพราะว่าหมดแล้ว
ขันโตกนะตกแรงไหมครับอันนี้อ๋อหมายถึงตกตัวนี้เนาะ
ตกหนักเลยครับตกหนักเลยครับ
ตกหนักเลย
หมายถึงฝนนะ
หมายถึงฝนเนี่ย
หมู
สู้มือพวกเราเธอฉันจะกินแบบเลิศ
เหนือเลยนะ
ต้องทานกับน้ำพริกหนุ่มฮะ
นี่คือน้ำพริกหนุ่มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบมาก
เจอแค่นั้นเหรอโอเค
ดี
เบอร์ไหนยังไง
ไส้อั่วนะฉันพูดเลยนะว่าแน่นเนืองหนึบมากน้ำพริกหนุ่มเนี่ยพูดเลยนะนุ่มหนุ่มเป็นหนุ่มวัยกลางคน
กลางคนด้วย
มันละเลียดลิ้นมาก คุณปิงสูตรน้ำพริกหนุ่มมาจากไหนจ๊ะ
ครับ บางทีก็นอนฝันมาเองครับ
ได้สิ ก็คือไม่บอกสูตร ให้ไปเรื่องมูเตลูไปเลยจบ
<laughs>
อันนี้คือข้าวซอย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
เนี่ยคนเราจะเปลี่ยนเรื่องนะ
เขาเรียกหนมเส้นน้ำเงี้ยวฮะ
หนมเส้นน้ำเงี้ยว
หนมเส้น อุ้ยแต่ว่าเลือดเขาเป็นเลือดแบบชิ้นใหญ่ดีจังเลยนะเนี่ยดูสิดูสิดีนะ
ใช่
ซะหน่อย เป็นยังไง เอาละ
เปรี้ยว
ตัวน้ำเงี้ยวเองก็ไม่ได้แบบมีรสชาติเผ็ดอะไรแต่มีความกลมกล่อมมาก
นี่ขออนุญาตนะคะขอไปนี่เลย
ไปเลย
ขอไปนี่เลย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยทำไมมีตำหลวงพระบา
ตำหลวงพระบา
ง
งตอกย้ำสิเธอไม่ใช่เมียพี่เขาใช่ไหมโอเค
ไม่
จะหาให้จนเจอว่าคือคนไหน อันนี้คือเส้นเอามาทำเป็นทอดกรอบใช่ไหมคะคุณปิง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องอันนี้ข้าวซอยไก่ครับ ทางร้านจริงๆก็จะมีหลายหน้าเหมือนกันเป็นข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมู
อุ้ย ไก่นุ่มมาก
พอได้ไหม
มันเลิศมันเลิศมันเลิศ
รส
อังเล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 
เป็นฮังเลผัด
พูดผิดค่ะ
พริก
ยังไงคะ3 4
ฮังเลฮังเล
มี
มีรสชาติของฮังเลแต่มีความแซ่บขึ้นจากพริกเกลือแล้วมันแห้งๆเธอเข้าใจปะแล้วมันทานง่ายไม่เลี่ยนถูกต้องไม่เลี่ยน
อร่อย ไม่เลี่ยนอร่อย ไม่เลี่ยน กินมันก็มันยังไม่เลี่ยนเลยอร่อยมาก
ใช่
อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือหนุ่มสาวชาวสวนครับ
เป็นไง
ฟันไม่ต้องมี ใช้เหงือกดุนเอาก็ได้เพราะมันนุ่มมาก
งั้นถอดฟันปลอมกันเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งติดกาวมาใช่
เพิ่งติดกาวเหรอ ขอบคุณค่ะพี่อ๋องอ๋อง
ตำหลวงพระบาง
บาง
บาง
หลวงพระ
บาง
บางเพราะว่าชิ้นเขาแบบค่อนข้างใหญ่แล้วการสไลด์ใหญ่แบบนี้คือ signature ของตำหลวงพระบาง
เฮ้ยกรอบกรอบกรุบกรอบค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าถึงเลยค่ะ
I love
หอมมาก
คือนอกจากเมนูเหนือครับเราก็มีทางเมนูอีสานด้วย
อร่อยอ่ะ
อร่อยพอๆกับอ่องเลยนะชิมนะ
ได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวต้องขออนุญาตภรรยาก่อน
สำลักเลย
เดี๋ยวนะ
นี่แต่เดี๋ยวให้ล้างปากอีกสักหนึ่งอย่าง
ได้สิ
ให้กับเจ้าของร้านเพราะว่าเห็นทำอาหารอร่อยด้วยความตั้งใจ
อือหือ
ขอสิ่งนี้เลยค่ะ
ว้าว
ขออนุญาตมอบสิ่งนี้ให้กับคุณปิงค่ะ
เลิศ
ขอบคุณครับ
พี่อ๋องโทนะโอเค
ยินดีจ้าจ้า
ชาเม่คริสตัลคอลลาเจนนั่นเองค่ะเดี๋ยวให้วางไว้ตรงข้างหน้าก็ได้ค่ะคุณปิงค่ะนะคะ
ถูกจ้า ได้ครับนี่วางแต่ตรงนี้ได้เลยจ้า
ไม่ต้องกลัวอันนี้นี่คือมอบให้ใครก็แล้วแต่ได้หมดแต่เดี๋ยวดิฉันจะมีชงให้คุณได้ทานดื่มให้ชื่นใจด้วยคุณปิงอยากจะเอา
อืม
ช้อนสีอะไรคะ
เอาสีหวานผมเป็นคนหวานๆครับขอสีชมพูแล้ว
อ่ะได
โทษนะพูดอะไรเกรง้ใจเขาเธอด้วย
<laughs> ชงให้ทั้งคู่ มันจะชงง่ายมากนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีผสมแป้งเลยไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาล
ใช่ คนเลยแล้วก็เราจะเห็นเลยว่าแป๊บเดียวคือใสเลย
แป๊บเดียวคือใส และในนี้นะคะมี3ชนิดคอลลาเจนที่สำคัญนะคุณผู้ชมมีไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์แล้วก็
จ้ะ
type 2 นะคะ
ถูกต้อง
มีโปรตีนนะคะที่มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของกระดูกแล้วก็มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างแล้วก็คงสภาพปกติของมวลกล้ามเนื้อนะคะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็นี่มันดูเหมือนจะมีแค่คอลลาเจนแต่จริงๆแล้วมีวิตามินซีด้วย
อุ๊ยวิตามินซีกับคอลลาเจนนี่สำคัญนะ
ถูกต้องค่ะพี่แล้วส่วนวิตามินซีนี่นะคะมีถึง
อืม
90% ของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน
อ่า
เล่าไปแป๊บเดียวมันค่อยๆไล่ความใสขึ้น
นี่ มันค่อยๆไล่
ใส่
มา
ใส่ขึ้นมาเลยอ่ะ
เห็นไหม คุณปิงคะดิฉันไม่แน่ใจคุณเคยทานคอลลาเจนบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ชิมได้เลย
ได้ครับขออนุญาตถอดแมส
ชิมได้เลยจริงๆแล้ว
ได้เลยครับ
ผู้หญิงผู้ชายทานได้หมดเลยแล้วก็นี่
อุ้ยคุณปิงถอดมาแล้วยิ่งน่ารักเลยนะ
โอ้ยน่ารักนะ
อีบ้าไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้า
ไอ้เต้าเป็นคนที่เหมาะกับคำว่าไอ้เต้ามากเลยอะ
ไอ้เต้าปิงไอ้เต้าเจ้าของร้านอาหารเหนือไอ้เต้า
ชิมเลยถ้ามีกลิ่นคาวปลานะเคลี้ยงใส่ได้
เครื่องใส่
เพื่อนใส่ใครอ่ะ
อ่ะคุณไง
ก็ได้เพราะฉันมั่นใจว่าไม่คาวจริงๆเพราะฉันกินประจำ
นี่แน่
นี่ไง
นี่โอ้โห
เลิศกินหมดเลยจ้ะ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ
ใช่
นี่นะคะก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะคะชาเม่คริสตัลคอลลาเจนอันนี้คือจะเป็นซองแบบรุ่นเก่า
จ้ะ
แต่ว่าในท้องตลาดถ้าไปเจอนะคะจะเป็นตามเซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาร์ทหรือว่าอะไรนะคะถ้าเห็นว่าเอ๊ะกระป๋องมันไม่เหมือนนี่อันนั้นเป็นแพ็กเกจใหม่แล้ว
อืม จ้า
แต่แพ็กเกจเหล่านี้ก็ยังทานได้อยู่นะคะหรือถ้าสนใจอ่ะโทรไป
ใช่แล้ว
1235 เลยโปรโมชั่นพิเศษรออยู่บอกว่าดูเชียร์ชวนชิมค่ะให้โปรโมชั่นพิเศษทันทีหรือ
อืม
add ไปที่ @chamettvshop ก็ได้จ้า
ใช่แล้วนะครับ
และเดี๋ยวช่วงหน้าพี่อ๋องอ๋องต้องขอแรงพี่นะ
เราต้องแข่งเหรอ
ดิฉันขอให้ภารกิจแข่ง
เราไม่ค่อยรู้มาก่อนเลยว่าเราต้องแข่งแล้วพอเรื่องแข่งขันน่ะเราไม่ชอบคือเราเป็นคนไม่สู้คนเลยเจียใช
เฮ้ย ไม่สู้หรอ คุณปิงบอกว่าช่วยผมหน่อยนะคะ
่
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ก็ได้นี่เพราะคุณปิงขอร้องอะเนี่ย
ง่ายมากอ่ะโอเคโอเคนะอ่ะเขาดิวกันได้แล้วพักสักครู่จ้ะ ภารกิจในวันนี้ค่ะจะให้เอาแหนมเนี่ยห่อไปในใบตองกลัดให้เรียบร้อย10 ลูกภายใน3 นาที
ถ้าอันไหนหลุดออกจะแกะออกมาแล้วให้ส่งให้พี่หอมใหม่ส่งให้พี่หอมใหม่
เหลือนาทีสุดท้ายแล้ว สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาเม่ไซเอสพลัส อัญมณีเลิศล้ำทองคำเพชรเลอค่าเชิญมาที่อัญมณีบ้านบุญ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาเม่ไซเอสพลัส อัญมณีเลิศล้ำทองคำเพชรเลอค่าเชิญมาที่อัญมณีบ้านบุญ กลับเข้ามาเบรกนี้ค่ะกับภารกิจแข่งกับตัวเองนะคะ
เอาสิ เอาเลยเริ่มได้ไหม
แล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วภารกิจเนี้ยสำคัญสุดคือเป็นภารกิจของเจ้าของร้าน แต่ก็อยู่ที่ว่าแขกรับเชิญเนี่ยจะมีน้ำจิตน้ำใจมิตรจิตมิตรใจในการจะช่วยหยิบจับหรือแบบอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ถ้าพูดขนาดนี้
อ่าฮะ
ไม่ช่วยหรอกไม่ช่วยหรอก
สบายใจ <laughs> คุณปิงคะ
ครับผม
ถ้าคุณทำตามโจทย์ที่ได้รับเนี่ยนะคะสำเร็จ
ฮะ
ทางรายการนะคะและผู้ใหญ่ใจดีของเราเนี่ยจะมอบเงิน 5,000 บาทให้คุณ
โอ้
ไปต่อยอดทางธุรกิจทันทีค่ะ
เลิศ
ภารกิจในวันนี้ค่ะ จะให้เอาแหนมเนี่ยห่อไปในใบตองกลัดให้เรียบร้อย10 ลูกภายใน
3 นาที
3 นาที
เรื่องห่อแหนมเนี่ยผมไม่ได้ทำเอง
ครับ
อ้าว
เราให้ลูกน้องทำ
อ๋อ
วันนี้ผมมีตัวแทนก็คือจะมีพี่เปิ้ลนะครับจะมาช่วยผมห่อแหนมดีกว่า
อ๋อให้เขาเป็นคนช่วย
ครับ
เพราะว่า3 นาทีผมอาจจะทำไม่ทัน
อ๋อฉะนั้นแล้วขอเบิกตัวมือสำคัญที่จะมาทำภารกิจนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
จ้ะ สวัสดีคร
ท่านนี้คือสัวัส
บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เปิ้ลพูดซึ่งเข้าใจว่าเป็นเมียพี่ปิงมาตลอดแต่จริงๆไม่ใช่
เป็นภรรยา ใช่ ไม่ใช่นะ
พี่เปิ้ลเป็นหุ้นส่วนเนาะ
เจ้าใจเจ้า
ครับผม
เจ้า
คิดว่าได้ไหม3 นาทีพี่เปิ้ลอยากให้
ค่ะจะพยายามค่ะ
คุณอ่องอ่องเขาช่วยอะไรพี่เปิ้ลก็บอกเขาได้เลยนะ
ให้น้องเขาช่วยยืนอยู่เฉยๆเป็นกำลังใจให้ก็พอค่ะ
พี่เปิ้ลหมายความว่า อยากให้ออกมาเป็นภาระพี่เปิ้ลอย่างนั้นเหรอคะ
หรือว่าแบบถ้าอันพี่เปิ้ลวางไว้แล้วถ้าอันไหนหลุดก็ช่วยกลัดให้นิดนึง
อย่าเป็นกังวลถ้าอันไหนหลุดออกจะแกะออกมาแล้วให้ส่งให้พี่หอมใหม่ส่งให้พี่หอมใหม่
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะ
เอ้ยพี่เปิ้ลสบายดีนะ
พร้อมนะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นยังพร้อม
พร้อมนะ
พร้อมแล้วครับผม
ไม่เราพร้อมจริงๆนะพร้อมจริงๆนะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะไปปั่นสู้สู้ให้
ไปพี่เปิ้ลสู้ต่อไปพี่เปิ้ลสู้ต่อไปพี่เปิ้ลส่งมาเลยส่งมาเลยพี่เปิ้ล
ไปพี่ เปิ้ลพี่อ๋องอ๋องช่วยกลัดนะคะ พี่เปิ้ลไปพี่เปิ้ลไปโอ้ยโอ้โหกัดโอ้ยไป ไปลุยไปให้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะ2 นาทีแล้วอีกนิดเดียว 5,000 บาท 5,000 บาทรออยู่พี่เปิ้ล
เอามาเลยพี่เปิ้ลเอามาเลย
เอาให้เหมือนนะเอาให้เหมือน เหมือนอะไรอะตอนนี้เหมือนอะไรอะ คุณอยากช่วยไหมคุณอยากช่วยไหมอ่ะเต็มที่เลยดิฉันให้คุณช่วยได้เอาไหม
โอ้โหใบตองเราเนี่ยแหละ
โอ้โหนี่เอาไม่เอาเล็ก
เป็นเพราะใบตองเรานี่แหละค่ะ
ไม่เอาเล็กหรอกเลย นี่บ้าจ่างมาแล้วบ้าจ่างมาแล้วคุณอ๋องอ๋องบ้าจ่างบ้าจ่างมาแล้ว
เอาเสียบต่อ
บ้าจ่างมาแล้วเร็วเฮ้เฮ้ไปลุยเหลืออีกแค่ 3-4 ลูกแล้วนะตอนนี้เวลาเหลือนาทีสุดท้ายแล้ว 3 นาทีเท่านั้นเร็วๆสู้เขาสู้เขาเพียงออกเร็วหุยหุย หุย เป๊ะเป๊ะอันนี้เป๊ะ พอไหม ใจเย็นๆใจเย็นๆเสร็จแล้วปล่อยมือเสร็จแล้วปล่อยมือ และ โอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครบจบตอนนี้10ห่อให้ได้ละแต่เวลาล่ะคะ
ไอ้อุ้ยตายแล้ว
เวลา
ไอ้
แต่ตอนนี้เวลา
ถ้าอันไหนหลุดออกจะแกะออกมาแล้วให้ส่งให้พี่หอมใหม่ส่งให้พี่หอมใหม่
โอ้ยโอ้โหกัดโอ้ยไป ไปลุยไปเหลือนาทีสุดท้ายแล้ว3 นาทีเท่านั้นเป๊ะเป๊ะอันนี้เป๊ะ พอไหม3 นาทีเป๊ะเลย
ย้อนกลับไปฉันพูดว่าฉันไม่สู้คนนะแต่ฉันสู้กับใครเลยตอนเนี้ย
โอ้โห โอ้ยบอดีอะไรอย่างนั้นน่ะเก่งมาก3 คนนี้เก่งมากนะคะต้องให้รางวัลเลยรับ 5,000 บาทจากบ้านบุญอัญมณี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณบ้านบุญอัญมณีด้วยนะคะ
ขอบคุณคร
ผู้ใหัญ่ใจดีของเรานะคะอยากจะไปดูเครื่องประดับหรืออัญมณีอะไรสวยๆนะคะเข้าไปดูได้ตามรายละเอียดที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยจ้า
บ
เบรกหน้าถ้าแข่งสำเร็จสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีจะได้รับอาหารแสนอร่อยจากร้านนี้ไปเลยทันทีเหมาร้านไปเลยทำเพื่อพวกเขา
ยินดีครับ
นะคะช่วงหน้าค่ะกับภารกิจแบ่งสุขค่ะ ช่วยกันทำขันโตกตามรูปนี้เลยนะคะเอียงให้มันรอบให้มันรอบแคบหมูอยู่ตรงกลางเร็วเข้า
แคบหมูอยู่ตรงกลางแคบหมูอยู่ตรงกลางแกนี่มันใหญ่กว่านี้
อยู่ตรงนี้โอเคโอเค
วางเลยจ้าวางเลย
โทษนะแคบหมูไปติดอยู่ตรงนี้แคบหมูไปติดอยู่ตรงนี้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาเม่สายเอสพลัส อัญมณีเลิศล้ำทองคำเพชรเลอค่าเชิญมาที่อัญมณีบ้านบุญ เบรกสำคัญเบรกสุดท้ายนี้ค่ะกับภารกิจแบ่งสุขโอ้โหถึงกับต้องไหว้กันเลยทีเดียวแต่ขอให้ทุกคนเต็มที่นะคะเพราะว่าทำภารกิจสำเร็จเมื่อไหร่รายการของเรานะคะจะเหมาร้านทันทีไปมอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีค่ะ
ปรบมือค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ภารกิจในเบรกแบ่งสุขนี้นะคะภารกิจนี้ค่ะช่วยกันทำขันโตกตามรูปนี้เลยนะคะ
จ้า
ภายในเวลา2 นาที
ขอ20 วิพอ
เฮ้ย
พูดเล่นพูดเล่น
อ้าว พี่เปิ้ลจะเป็นผู้ที่คอยบอกพี่อ๋องว่าให้เอาอะไรใส่ถ้วยอะไรนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราอยู่ร้านอาหารเหนือ
เจ้า
เราจะให้บอกเป็นภาษาเหนือเจ้าแล้วพี่ปิงจะทำหน้าที่อะไรแบ่งกับพี่อ๋องอ๋องได้เลย
พี่ปิงดูแลเรื่องของดุนดุนทั้งหมดอ๋องรู้ว่าพี่ปิงถนัด
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
เพราะเมื่อกี้เขาจับเขาแล้วเขาดูถนัดมือมาก
อ๋อ
เพราะฉันกลัวถ้าเกิดฉันจับอะไรดุนๆฉันเผลอกินฉันทำไง
ถ้าพร้อมแล้วค่ะทีมจับเวลาเริ่มเลยค่ะ
น้ำพริกนมเจ้าพริกนมพริกนมก่อนพริกนม
ยังไง พริกหนุ่มภาษาเหนือนะภาษาเหนือนะ
พริกนมเจ้าพริกนมถ้วยเล็กถ้วยเล็กพริกนมถ้วยเล็ก
ถ้วยไหนเจ้า ถ้วยเล็กเจ้า
ถ้วยเล็ก
ตักสองอันเลยเจ้าไปอันพูนอัน แล้วก็มาใส่นี่ก่อน มาใส่นี่ก่อนนะ
ช่วยใส่ได้ช่วยใส่ได้ช่วยใส่เลย
เจ้า
แล้วก็
ช่วยใส่เลย
ไอ้มีพริกอ่องเจ้าพริกอ่อง
เจ้า
พริกเอาพี่ป้ามานี่พี่ป้ามานี่อย่าบังค่ะ
ถ้วยเล็ก พริกอ่องพริกอ่องตักสองเลยเจ้าตักสองเลย
พริกเอายังไงต่อคะเจ้า ตักสอง
เมื่อกี้เจ้าเจ้าไปตีตรงนี้เจ้า
แล้วเราก็ใส่ผักเจ้าใส่ผักอันนี้
ไอ้ อะไรเจ้า
ใส่ผักอันไหน
ไปชักแตงกวาแตงกวาแตงไม่ใช่ใส่นี่เจ้าใส่ถ้วยเจ้า
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
แต่ในรูปมันไม่ใส่ถ้วยเจ้า
อ๋อในรูปไม่ใส่ถ้วย
โอเคใส่ถาดใส่ถาด
พี่ป้าอยู่ร้านไหนเนี่ย
ไอ้นี่ผักกาดเจ้าผักกาดบวบงูบวบงู
ผักกาดคืออะไรอ่ะ
บวบงูบวบงู
บกงู
อันนี้ก็แครอทแครอทแตงกวา
แครอท
โอเคแล้วก็แคบ 1 นาทีแล้วแคบหมูเจ้าแคบหมูใส่ก่อนแคบหมูใส่ก่อนใส่สองเลยใส่สองเลย
ระวังมีดนะพี่อ๋องระวังมีดนะ เอาละเอาละโอ้โหเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยคนกินไม่ต้องเคี้ยวแล้วอ่ะบีบให้หมดละ
แล้วก็ ใส่สองอย่างนั้นมาต้อยกันเจ้า
ระวังมือระวังมือค่ะระวังมือระวัง
ใส่
พอแล้ว
มือ
สองอันใส่สองอัน
พี่พอมันได้เลยไอ้เร็วเร็ว
ระวังมือ
เลย
ระวังมือ
เร็วเร็วเร็ว
อะไรนะเวลาเวลา
เจ้าพักใส่นี่ก่อน
เติมผักเติมผัก
พักเอามาทุกอย่างเลยเจ้า
ระวังมือนะระวังมือพอแล้วพอแล้วคุณปิงจัดแล้วพอคุณปิงพอแล้วคุณปิงพอแล้ว
โอเค เลอะใส่หัวใส่ ใส่หัวใส่แล้วจริง
ใส่วัวใส่ใส่วัวใส่ยังไง
โอเคพอละ
เอียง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 ให้มันรอบให้มันรอบแคบหมูอยู่ตรงกลางเร็วเข้า
แคบหมูอยู่ตรงกลางแคบหมูอยู่ตรงกลางแกนี่มันใหญ่กว่านี้
อยู่ตรงนี้โอเคโอเค
วางเลยเจ้าวางเลยได้ละได้ละได้ละ
วางไปวางไปปล่อยมือปล่อยมือ
โอเคแล้วเจ้าโอเคแล้วเจ้าโอเคแล้ว
โอ้ยโทษนะแคบหมูไปติดอยู่ตรงนั้นแคบหมูไปติดอยู่ตรงนั้น ไม่ติดอยู่ตรงนั้น ขันโตก2 ชุดพร้อมแล้วเวลาล่ะคะโอ้โห เฮ้ย
แตงกวาแตงไม่ใช่ใส่นี่เจ้าใส่ถ้วยเจ้า
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
แต่ในรูปมันไม่ใส่ถ้วยเจ้า
อ๋อใส่แล้วลงอ๋อในรูปไม่ใส่ถ้วย
โอเคใส่ถาดใส่ถาด
พี่เปิ้ลอยู่ร้านไหนเนี่ย
แต่ไอ้นี่ผักกาดเจ้าผักกาดใส่สองเลยใส่สองเลย
เอาละเอาละโอ้โหเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเค
และเวลาที่ได้ค่ะ
2 นาที0
อุ้ย
2 นาที 1 วินาที
โอ้ยไม่เป็นไรตัดหนึ่งออกเมื่อกี้คือเราทำเสร็จแล้ว
แล้วยังไง
แต่ว่ากดเวลาช้าหรือเปล่าโอ้ยเสียใจอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะแต่นี่มันก็จะเป็น2 นาทีอยู่นะ
ก็ใช่ไง
2 นาทีค่ะ
เย้
เหมาร้านทันทีนะคะ100 ชุดไปมอบกับสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีค่ะ
เย้
พี่อ๋องอ๋องเต็มที่ทุกเกมมากและกับเกมนี้นะคะพี่
จ๋า คือเราอะเป็น
ตื่นเต้นนะเอาจริง
เวลาเราต้องทำเพื่อคนอื่นอะมันจะกดดันรู้ป่ะแล้วบางทีมันจะโลนนิดนึงแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ครับก็อยากให้น้องๆได้กินอร่อยเหมือนที่วันนี้เชียร์ชวนชิมแล้วก็อ๋องเนี่ยได้ทานของอร่อยแบบนี้กันด้วย
กดดันจริง จริงๆเลยนี่คือความตั้งใจมากๆเลยนะคะพี่ปิงคะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณทีมงานนะครับของทางคุณเชียร์แล้วก็คุณหน่องอ๋องด้วยนะครับเพราะว่ามาช่วยร้านค้าเนาะ
ครับ ใช
เราก็แบบในเรื่องของตัวโควิดสถานการณ์ที่มันไม่ปกติทั้งหลายทางร้านเราเองก็ประสบปัญหาผมว่าอยากจะขอบคุณทีมงานมากๆเลย
่
ยินดีมากยินดีมากแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้สิคะคุณปิงคะคุณฝากร้านสิคะว่าจะมากินร้านนี้ติดต่อยังไงดูทางไหนได้อีกคะ
อืม
ก็ติดต่อทางร้านเราได้ทางFacebook นะครับหรือว่าทาง LINE MAN ทาง Grab หรือ Food Panda นะครับ
ค่ะ พี่อ๋องอ๋องคะ
จ๋า
วันนี้คุณเป็นคนสำคัญของการทำภารกิจทุกภารกิจเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ให้ได้มาให้กำลังใจกับร้านนี้ด้วยค่ะ
ดีใจมากๆเลยครับคือเราต้องแบบนี้เราต้องบอกแบบนี้เราต้องช่วยกัน
ใช่ต้องช่วยกัน
เราต้องช่วยกันเพราะว่าทุกธุรกิจมันต้องขับเคลื่อนนอกจากเราต้องดูแลตัวเองเราต้องดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้กันด้วย
ถูกต้อง
การมาแบบนี้อ๋องก็ยินดีมากๆเลยอย่างน้อยที่สุดครับ คนทำธุรกิจก็จะได้เดินหน้าต่อไป คนดูก็มีความสุขแล้วก็ได้กลับมากินของอร่อยๆแบบนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับขอบคุณเชียร์ด้วยเพราะว่านี่นอกจากได้มาอร่อยแล้วยังได้ทำบุญให้กับน้องๆที่บ้านเด็กราชวิถีด้วยนะครับ
ใช่ขอบคุณมากค่ะพี่อ๋องอ๋อง ใช่ ผลงานเหรอพี่อ๋อง
ตอนนี้นะครับก็ติดตามได้วิทยุยังจัดอยู่ที่
ติดตามยังไง
EFM นะครับแฉข่าวเช้าจันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสตอนกลางคืนติดตามได้กับพฤหัสจุกรูจ้า
โอเคค่ะโอ้โหมันอิ่มความสุขจะลดออกหูอยู่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชียร์ครับขอบคุณครับ
และแล้วค่ะเชียร์ชวนชิมชิมแข่งแบ่งสุขนะคะก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะก็สำหรับเชียร์นะคะก็ต้องบอกว่าทั้ง 12 EP ที่ผ่านมานี้นะคะโอ้โหล้วนแล้วแต่มีความประทับใจนะคะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะคือกำลังใจค่ะที่เราได้ส่งต่อให้กับผู้ประกอบการอย่างร้านอาหารที่ตั้งใจทำอาหารดีๆอร่อยๆให้ลูกค้าได้ทานนะคะ กำลังใจเล็กๆนี้แหละค่ะเชียร์ขอให้เชียร์ชวนชิมชิมแข่งแบ่งสุขนะคะเป็นหนึ่งในกำลังใจที่ส่งให้พวกเขาได้ทำงานหนักแล้วก็ดูแลลูกค้ากันต่อไปนั่นเองนะคะแต่วันนี้หลายๆร้านนะคะพอเราได้กลับมาให้กำลังใจเขานะคะมีที่เชียร์จำได้เนาะก็จะมีร้านบะหมี่สหชัยที่เป็นเทปน้องกระติบนะคะหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะที่เป็นพี่แท็กเนี่ยเขาก็ได้มีส่งมาบอกว่าเฮ้ยการที่เรามาเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเขามากเลยแล้วก็กิจการเขาก็มีคนมาชิมมากินก็ทำให้พวกเขาได้มีลมหายใจนะคะมีกำลังใจดีๆในการต่อสู้ต่อไปนั่นเองนะคะก็หวังว่า 12 เทปนี้จะเต็มอิ่มนะคะทุกคนคะขอบคุณจริงๆนะคะที่ติดตามกันตลอดมานะคะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำนะคะก็คือนำอาหารอร่อยๆเนี่ยแหละไปส่งมอบให้กับมูลนิธิต่างๆด้วยก็ถ้าใครนะคะสนใจที่จะไปเลี้ยงอาหารหรือว่าไปส่งต่ออะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งดีๆให้กับมูลนิธิก็ไปกันได้เลยนะคะรวมถึงค่ะอย่าลืมนะถ้าอยากจะชมนะคะย้อนหลังก็ที่ CHEER UP Channel นะคะสามารถไปรับชมได้ตลอดเลยเราจะเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำเป็นกำลังใจดีๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ให้กำลังใจเเชียร์ชวนชิม ชิมแข่งแบ่งสุขมาตลอดค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้า และเรามามีความทรงจำดีๆร่วมกันอีกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านและขอบพระคุณช่องวันค่ะ สวัสดีค่ะ